สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการสมัคร work permit ที่ประเทศไต้หวัน ในแบบฉบับนักเรียนมหาลัยนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์สมัคร work permit เนาะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใน description ให้นะคะ ถ้าใครยังไม่มี account ก็สมัคร account ก่อนแล้วก็ login เข้าไปเนาะให้เรานะคะกดไปที่ new application หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยสมัครให้กดที่ add application นะคะ แต่ถ้าใครเคยสมัครแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถกดไปที่เลข application number ได้เลย มันก็จะเข้ามาที่ข้อมูลที่เราเคยกรอกไว้เนาะ ข้อมูลที่ต้องกรอกนะคะ ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลมหาลัยเนาะว่าเรียนอะไรอยู่ยังไงจะจบปีไหนอย่างนี้ แล้วก็เอกสารยืนยันตัวตนอย่างเช่น พาสปอร์ต เอ อาร์ ซี หรือว่าบัตรนักเรียน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือมันจะให้เรากรอกหลักฐานการจ่ายเงิน ก็คือเลือกจ่ายได้ สอง แบบนะคะ คือไปที่ธนาคาร Post Office หรือว่าจ่ายที่ตู้ เอ ที เอ็ม เราก็เลือกไปจ่ายที่ธนาคาร Post Office เนาะคือเราก็บอกพนักงานได้เลยว่า I wanna pay for work permit เนาะเขาก็จะ
二十号频道七号。
ทำเรื่องให้ เราก็แค่เตรียมเงินไปจ่าย หนึ่งร้อย เอ็น ที ดี เท่านั้นเนาะ หลังจากได้ใบเสร็จมานะคะ เราก็
零二十。
เอาเลขในใบเสร็จอะค่ะ ไปกรอกในระบบ จากนั้นก็กดยืนยัน แล้วก็รออีเมลในการยืนยันประมาณ หนึ่ง วันเนาะ Work permit มีอายุ หก เดือนนะคะ ถ้าเราทำงานนานเกินกว่า หก เดือนเนี่ย เราก็สามารถที่จะสมัครอันใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ